ท่านสุทินครับ
ครับขอสไลด์แผ่นแรก สไลด์แผ่นนี้นี่คืออะไรครับ เพื่อที่จะ เอาความกระจ่างมาให้อย่างที่ท่านผู้ใช้สิทธิ์ สงสัย อันนี้เขาเรียกว่าเป็น press release หรือว่าเอกสารแถลงข่าว ของ ยู เอ็น คือสหประชาชาติ ที่เขาออกมาแถลง ทบทวนความเข้าใจกันระหว่างประเทศในเครือสมาชิก ในเครือภาคี หลังจากเขาโยกกัญชาไปไว้จากเป็นไปจากสี่ไปหนึ่งแล้วนี่ คนก็ไปสับสน บางคนไปตีความเข้าข้างตัวเองเผอิญและ press release ตัวนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ฉบับภาษาไทยแปลแล้วนะพรุ่งนี้ผมจะแจกให้ผู้สื่อข่าวทั้งหมด ถ้าไปแปลความตรงนี้นี่ใครแปลภาษาอังกฤษเร็วๆนี่เขาอธิบายชัดว่า กัญชา ยังถือว่าเป็นยาเสพติดร้ายแรง แล้วประเทศในเครือสมาชิกในเครือภาคีจะต้องร่วมกันควบคุมป้องกัน และหากจะใช้ประโยชน์ทางการแพทย์จะต้องใช้ได้ตามข้อบังคับมาตรานั่นนี่นั่นเขาบอกไว้เสร็จสรรพใน press release ตัวนี้ในเอกสารแถลงข่าว นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็แจกให้ผู้สื่อข่าวทั้งหมดนะคงตีพิมพ์กันทั่วประเทศนะไม่ต้องห่วงก็ไปแปลเอาเพราะฉะนั้นผมยัง ยืนยันว่าประเด็นแรกเนี่ยเราไปขัด ยู เอ็น แต่ท่านรัฐมนตรีท่านอาจจะเข้าใจว่าไม่ขัด ท่านตอบก็อาจจะสับสนหน่อยนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ย ท่านบอกว่าวันนี้ กัญชาเสรีของท่านนี่ยังเป็นกัญชาทางการแพทย์ ตรงนี้ ผิดถนัด ผมก็ถามผู้รู้หลายท่าน นะครับทางการแพทย์ก็ดีหมอแพทย์แผนไทยแผนโบราณ ถ้าเอามาต้มกินเนี่ยเอาไปให้ปรุงอาหารเนี่ย ไม่ใช่ทางการแพทย์แน่นอน แล้วถ้าให้ไปพีสูบเองเนี่ย นั่นยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่ใช่เพื่อทางการแพทย์แน่นอน แต่วันนี้นี่ พระราชบัญญัติประกาศกระทรวงสาธารณสุขนี่ ให้ สูบได้นะ แต่ต้องไม่ใช่ที่สาธารณะ แล้วให้ เสพได้นะ แต่ เอ่อต้องไม่ไม่ไปขายให้เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปี นั่นก็หมายความว่าให้เสพได้นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นชัดเจนว่าเวลาตำรวจจะจับจับไม่ได้ มองตาปริบๆคุณหมอวายโยซึ่งเป็นผู้อภิปรายท่านหนึ่ง ท่านก็ถามท่านก็สงสัยว่าจริงๆแล้วนี่พอกฎหมายออกแล้วพระราชบัญญัติออกแล้วเนี่ย ช่วงที่ว่างเว้นมาจนวันนี้นี่ สุญญากาศอยู่วันนี้เนี่ย แล้วเผอิญมันให้มีผลวันที่เก้า เก้ามิถุนาหลังจากนี้มามันปลดล็อกสมบูรณ์เนี่ย ถ้ายังไม่พร้อมถ้ามันยังมีปัญหากันคนในสังคมวิตกแตกตื่นใจออกมาต่อต้านอย่างนี้เนี่ย ท่านทำไมไม่เอาประกาศฉบับใหม่เลื่อน เลื่อนเวลาที่จะปลดล็อกออกไปสักหน่อยให้มันพร้อมทุกอย่าง ท่านก็ยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องเลื่อน ที่ไม่ต้องเลื่อนก็เพราะว่าท่านบอกว่าคุมได้ ไม่มีปัญหา อันนี้ผมก็คิดว่าเราเองไม่เชื่อว่าคุมได้ เราเองไม่ไว้วางใจ วันนั้นคุณหมอวายโยก็บอกว่า นี่มีเลสใน แสดงว่าเลื่อนเวลาไปอย่างนี้เพื่อให้ระบายสินค้าซึ่งทำกันมานานแล้วมันไม่ได้ขายหรือเปล่า เขาก็บอกอย่างนั้นนะ ท่านก็ไม่ได้ชี้แจงข้อนี้ อันนี้ก็คือข้อสังเกตแล้วผมก็สังเกตเพิ่มผม เอาแล้วทำไมทำไมออกประกาศกระทรวงสุขก็ทำไมไม่ออกถ้าวันนี้กฎหมายมันอยู่ในชั้นวาระที่สองชั้นกรรมาธิการน่ะ ทำไมไม่ออกพระราชกำหนด ไอ้ทีกู้เงินน่ะท่านออกกันจังพระราชกำหนดไอ้นี่ก็ออกพระราชกำหนดเซฟชีวิตลูกชีวิตหลานสิ พูดยังไม่สิ้นกระแสความหรอกครับท่านประธานครับ เมื่อวานก็มีข่าวที่เชียงใหม่ที่ลำปาง เด็กม หก ขายกัญชาในโรงเรียน เพื่อนหลับเป็นแถบ แล้ววันนี้สดๆร้อนๆบ่ายวันนี้ขอสไลด์แผ่นแผ่นต่อไป บ่ายวันนี้ที่จตุจักร หญิงสาววันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลประมาณยี่สิบกว่าคนบ่ายวันนี้ชัดๆครับนี่ไง วันนี้ไปเสพกัญชาไปไปกินขนมบราวนี่เผอิญขนมบราวนี่มันมีกัญชาอยู่ด้วยยี่สิบคนวันนี้บ่าย บ่ายวันนี้เองที่จตุจักร เพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ทางการแพทย์ ครับก็ท่านประธานที่เคารพประเด็นต่อมาที่เรา คุยแล้วก็ยังติดใจ นะครับ แล้วก็คิดว่า ไว้วางใจท่านไม่ได้ ก็คือ วันนี้นี่ เรื่องของการควบคุม เรื่องของการเซฟชีวิต เรื่องของการ แยกแยะและก็ให้การศึกษากับชาวบ้าน วันนี้ยังไม่ทำ วันก่อนท่านก็ให้ข้าราชการระดับสูงปลัดกระทรวงอธิบดีกรมอนามัยรองเลขายอมาแถลงที่นี่เต็ม แต่เสียดายเขาไม่ลงข่าวให้ ไม่เป็นข่าว เพราะอะไรเผอิญมาสนับสนุนผมหมดอะ ผมพูดไปแล้วก็คือหมายความว่าเขามายืนยันว่า มันทำทางการแพทย์เขาก็ทำทางการแพทย์ของเขาเขาทำมาตั้งแต่ปีเจ็ดสอง เออตั้งปีหกสองก่อนหกสองหมอเขาทำทางการแพทย์มาอยู่แล้วไม่ต้องปลดล็อกเขาก็ทำของเขามา แต่วันนี้เรามาปลดล็อกไม่มีความจำเป็นต้องปลดล็อกทางการแพทย์มันก็ทำได้เพราะ ยู เอ็น เขาอนุญาตอยู่แล้ว อนุญาตอยู่แล้วแต่ว่าต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ของเขา นี่ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับประการที่เราไม่ไว้ใจประการต่อมาก็คือว่า วันนี้ไม่เชื่อว่าท่านจะเอาชีวิต ของพี่น้องประชาชนหรือเอาเยาวชนไว้ทันกว่ากฎหมายจะออกหรือแม้แต่ออกแล้ววันนั้นผมก็บอกว่าหรือแม้แต่เป็นพระราชบัญญัติแล้วนะอย่าว่าแต่ประกาศกระทรวงวันนี้นะ แม้แต่ออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเอาไม่อยู่ ผมก็บอกวันนั้น นี่คือความเป็นห่วง และประเด็นต่อมา ที่เราอภิปรายแล้วก็ถามท่านรัฐมนตรีวันนั้นท่านก็ไม่ตอบ ท่านก็ลงไปบอกว่าจะไปแถลงข่าวข้างนอก เราก็บอกว่าสงสัยว่ามีการเจตนาที่ไม่สุจริต มีผลประโยชน์ทับซ้อน ท่านก็เอาบริษัทในครอบครัวท่าน บริษัท ในตระกูล มาทำธุรกิจนี้ ซึ่งวันนั้นผมก็บอกชัดว่าชื่อบริษัทอะไรยังไงก็ว่าไป ท่านก็ไม่ได้ชี้แจงข้อนี้ ก็ไปเป็นข่าวข้างนอกบ้าง ว่าได้ยุติแล้ว จากการตรวจสอบไปที่ตลาดที่ทะเบียนก็ยังไม่เห็นยุติ อันนี้ก็ ก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพครับเรื่องนี้นี่ที่ทุกคนวิตกมากๆแล้วคิดว่า ไว้วางใจไม่ได้ ก็คือ ผลกระทบทางสังคม เราคิดว่าต่อไปนี้นี่ กัญชาต้องเต็มบ้านเต็มเมือง ลูกหลานเราจะอยู่ยังไง โรงเรียนถึงประกาศก็เอาไม่อยู่ถ้าปล่อยที่บ้าน นี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเอาไม่อยู่แล้วสังคมมันจะไปแบบนั้น อันนี้คือสาระที่เราพูดมาทั้งหมด ในในวันนั้น ท่านประธานครับ เรื่องนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า เราเองไม่ได้ด้อยค่ากัญชา ผมพูดตลอดว่าวันนั้นก็พูดกัญชานี่มีประโยชน์เยอะ โรคลมชักโรคเกร็งโรคพาร์กินสันโรคปวดจากมะเร็งเยอะ มีประโยชน์ แต่ต้องไม่ละเลยที่จะพูดถึงโทษมัน เมื่อมันเป็นอย่างนี้ ทางพรรคเราพวกเราก็เลยคิดว่าสนับสนุนกัญชานะแต่ให้มันอยู่ทางการแพทย์ และทดลอง อย่าไปสันทนาการเลย เอาแล้วถ้าหากว่าทางการแพทย์และทดลองนี่ไปกระทบคนทำธุรกิจไหม ที่ไปส่งเสริมเขาเยอะเลยวันนี้ว่าต้องคนก็ไปลงทุนกันยี่สิบล้านสามสิบล้านเยอะ วิสาหกิจชุมชนก็เยอะ ก็ไม่กระทบหรอกครับ กระทบบ้างแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีทางออกเพราะท่านไปสร้างความเข้าใจผิดให้คนไปหลงลงทุนเยอะซึ่งวันนี้ก็เริ่มขายไม่ได้แล้ว ขายได้ยังไงก็โลกเขายังบอกเป็นยาเสพติดหมดอ่ะ ขายไปก็ส่งออกก็เหมือนกับประเทศเราส่งออกยาเสพติดก็ เหลืออะไรครับบรรลัยสิภาพพจน์ประเทศ แต่ถ้าทำเป็นกัญชาทางการแพทย์มันก็สามารถดูแลกลุ่มที่ทำธุรกิจวันนี้ได้ ก็ไปทำตามข้อบังคับที่ยี่สิบสามของ ยู เอ็น ซะ ตั้งองค์กรพิเศษควบคุมขึ้นมาโดยเฉพาะดูแลควบคุมกัน ก็เยียวยาซะคนที่เขาลงทุนไปแล้ว อันนี้ได้นะ แต่ไปอย่าไปสร้างอุปสงค์เทียมหรือไปสร้าง supply ผิดๆวันนี้จะเจ๊งก็เพราะว่า supply ที่มันเทียมแล้วก็อุปสงค์ที่มันเทียม ท้ายแล้วสุดท้ายพอขายออกไม่ได้ก็มาปั่นตลาดกันข้างในขายเฉพาะในประเทศอันนี้จะยุ่ง แล้วท้ายที่สุดเรื่องนี้เนี่ย ที่เราบอกวันนั้นก็คือ ชาวบ้านสรุปแล้วนี่ ที่บอกว่าในคลิป หกต้นให้ขายได้ วันนี้ขายไม่ได้แล้วใช่ไหมใช่ บอกชัดเจน ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ก็คือโกหก อันนี้คือข้อกล่าวหา ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือสำหรับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขส่วนนายกรัฐมนตรีกรณีนี้คือ นายกเอายังไง ก็เมื่อพากันทำผิดอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ขัด ยู เอ็น ไม่ใช่เรื่องเล็ก ท่านนายกนี่ต้นทุนต่ำอยู่แล้วต้นทุนต่างประเทศ ท่านยึดอำนาจเข้ามาท่านต้นทุนต่ำ ผมก็สวยเห็นใจอ่ะ เห็นใจแต่ก็สมน้ำหน้านะ สมน้ำหน้าไงเพราะท่านยึดอำนาจมาเองอ่ะ ท่านยึดอำนาจมาท่านไปต่างประเทศมันต้นทุนต่ำ ถึงวันนี้ถึงคนก็ไม่ค่อยคบคบก็น้อย แล้วมีผลต่อชาวบ้าน แล้ววันนี้ยังไปลงทุนทะเลาะกับ ยู เอ็น ไปขัด ยู เอ็น อีก แล้วมาตราสิบสี่จะมาแล้วท่านประธาน ท่านไปอ่านดูเลย ในอนุสัญญานี่ประเทศภาคีใดที่ละเมิด ต้องถูกลงโทษตามมาตราสิบสี่ มาตราสิบสี่ก็คือ sanction sanction ยังไงก็คือลงโทษ ลงโทษทางเศรษฐกิจด้วย ไอ้ที่มีปัญหาอยู่วันนี้ก็คือไปเจรจาค้าขายไม่ได้วันนี้ในโลกวันนี้นี่เพราะ คุณมีปัญหากับต่างประเทศแล้วยิ่งไปมีปัญหากับ ยู เอ็น น่ะ เรื่องนี้ด้วย แล้วเครือข่ายสมาชิกภาคีหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศ ถ้าไอ้ภาคีนี่ sanction ทั้งหมด แน่นอนในภาคี sanction อยู่แล้ว นายกเอายังไง นายกทำไมไม่ตอบมาตอบสิมาช่วยรัฐมนตรีสิ ทำด้วยกันน่ะ อยู่ในคอรอมอเขาก็เตือนแล้ว ว่ามันจะขัด ท่านนายกก็บอก เอากัญชาให้มันเสร็จก่อนเรื่องขัดอนุสัญญาเดียวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนคือยังไง เอาไว้ก่อนคือให้ท่านพ้นไปแล้วอ่ะ หลุดไปแล้วอ่ะ กรรมก็คือคนมาเป็นต่อซวยก็คือประชาชนเหรอ เอาละ ยังมีอีกเรื่องเรื่องโควิดจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องโควิดเรื่อง บริหารวัคซีนเนี่ยผมยกให้ท่าน ผมจะไปรายต่อไปก่อน นะครับก็สำหรับท่าน